คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงการพักกองค่ะ ซึ่งคนที่เข้าซีนอยู่นะคะ มีพี่ไม้กับพิมพ์นั่นเอง และด้วยความที่ว่าเราเป็น True Insider นะคะ เราก็จะเจาะลึกข่าววันนี้เอ๋ก็เลยพาคุณผู้ชมมาทัวร์กองถ่ายกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากองถ่ายเนี่ยเวลาว่างๆเขาทำอะไรกันบ้างตามเลย เนื่องจากว่าพวกเราว่างมากนะคะ วันนี้เราได้พี่ออมค่ะมาพาทัวร์กองถ่ายด้วย
อุ้ยไม่ได้ว่างขนาดว่างสามซีน
ต้อง3 ซีนนี่เกือบครึ่งวันอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในดีกว่าค่ะว่าเขาทำอะไรกันบ้าง อันนี้คือนานา
สาวสวยของเรา
นานาคือใครคะ
อยู่สุขุมวิท
ไม่ใช่ โอ้ คนละนานา
ไม่ใช่ นานานะ
อันนี้แบบนานาชื่อแบบเหมือนแบบสาวญี่ปุ่นหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมาจากญี่ปุ่น
เป็นไง
ค่ะ
character
ก็เป็นแฟนเก่าของเทนเทนค่ะ แล้วก็เหมือนกับก็รอมีสัญญากันไว้ แล้วก็กลับมาหาเขาทวงสัญญาว่าเออตกลงจะอะไรกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เทนเทนไขว้เขวนิดนึงระหว่างตะหลิวกับนานา
แต่รู้สึกเรื่องนี้เทนเทนนี่มีหลายคนมากเลยนะ
แล้วไหนเมียพ่อ
เมียพ่อบอกนี่ค่ะเมียพ่อ
โอ้
มาดูข้างหลังดีกว่าค่ะ มีอีกใช่ไหมพี่ออม อุ๊ยแต่ แล้วต้อง present แล้วล่ะพี่ อะไรก่อน อันนี้กระเป๋าใครอ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือกระเป๋าใครคะพี่ออม
กระเป๋าเทนเทนค่ะ
โห
ที่โลกเนาะ พี่รัฐนิธิไพศาลกุล อ๋อเป็นหอบเป็นหอบเป็นหอบ
ใคร
เป็นหอบแบบอยู่กองก็
อ๋อใช่ใช่
ตลอดเวลาเราก็ต้องแบบต้องใช้งานเบา
คือต้องแบบว่าให้เหนื่อยมากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าใหญ่มากเลยเนี่ยนี่ยายบ้านวะ
ๆอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
iPad
อุ้ยทำไมไม่
อย่าออกอากาศนะใจจะวาย
ทำไมต้องพกกล่องอ่ะ คือแบบคือต้องแบบพกมาทั้งกล่อง
ไม่คือที่เอ่ยได้ยินมาเนี่ยเขาบอกว่าพี่เนี่ยเขาเพิ่งซื้อมา
อ๋อเหรอ
ถามบอกซื้อมาทำไมเล่นเกม
ไม่แล้วทำไมคนเราซื้อมาต้องพกเป็นกล่องแบบนี้ ใช้ iPhone แล้วก็ต้องพกเป็นกล่อง
อาจจะกลัวอะไรบางอย่างหรือเปล่า
โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรคะ
อะไรอ่ะอ๋อนางเป็นหอบหรือเปล่าใช่ที่พ่นหรือเปล่า
อ๋ อที่พ่น
นี่เราดูนิสัยแย่พอแค่นี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบนิสัยไม่ดี
ใช่ไหม เอาเป็นว่านี่ก็เป็นกระเป๋าของพี่ไม้นะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ รักเพื่อนมากนะอันนี้เป็นกวนลาวแล้วก็อาร์มนะคะ
ครับผม
อาร์มเป็นเอ็กต้าค่ะอาร์มเป็นยังไง
อาร์มเนี่ยอาร์มมีประโยชน์อะไรกับเรื่องเราอ่ะจริงๆไม่มีอาร์มยังได้เลยนะเรื่องเรา
ครับผมขออนุญาตนอนต่อ
เฮ้ยล้อเล่นดิ
เป็นอันนี้เลยครับวัณโรคอะครับ
ไม่ใช่อาร์มเป็นอะไร
โอเคก็เล่นเป็นอาร์มเลยนะครับเป็นกลุ่มเพื่อนของตะหลิว ใช่ครับ
แค่นี้
มีเท่านั้นแหละครับผม
คือถึงบอกไงไม่มีก็ได้ไง
ใช่เดี๋ยวอุ้ย
เฮ้ย
พี่ออม
นี่คือเหตุผลที่เราไม่อยากให้ยืนนั่นแหละ
มาดูพี่แดนของเราดีกว่าบุคคลที่หล่อมากพี่เต้ พี่แดน
รับบทเป็นแดนครับในเรื่องนี้ก็จะเป็นคนที่แอบชอบน้ำค้างเป็นรุ่นพี่1 ปีครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วมีความสัมพันธ์อะไรกับตาหลิวหรือเปล่า
คือเป็นรุ่นพี่ในมหาลัยค่ะคือตาหลิวเนี่ยด้วย character ก็จะแบบเซ่อๆอยู่แล้วก็ช้าๆก็แบบไปไหนก็จะไม่ถูกแล้วพี่เขาก็มีน้ำใจช่วยบอกทางไปนั่นไปนี่ในมหาลัยมีความสัมพันธ์ว่าเราก็รู้จักกันแล้วเขาก็เหมือนเชื่อมโยงไปยังแบบตัวละครอื่นๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ คือเขาสัมภาษณ์ผมไงแต่นี่บอกหมดแล้วไง ก็เลยว่าครบแล้วนี่ครับผม เดิมแล้ว
พูดให้
เอาพูดให้
แต่ว่าเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยนะคะคือบุคคลสำคัญอีกคนนึงเนี่ยที่เรา
ตื่น ลุกขึ้น เขามาสัมภาษณ์นะตื่น
เห็นไหมคะเอาวอนที่บุคคลสำคัญไม่แต่ว่าอีกคนนึงเขานอนอยู่ข้างหลังเราต้องเงียบ
เท้าอะไรอะทำไมไม่บ้าจี้อุตส่าห์ไปจี้เท้าตื่นตื่นตื่นเฮ้ยคนนั้นใครอะ
ใครอะ
ออกไปก่อนออกไปก่อนไม่ถึงคิวออกไปก่อน
มันเกิดสงครามก็ตรงนี้นี่แหละ
ออกไปก่อน
ไม่ได้ไม่ได้เสือสองตัวต้องอยู่ถ้ำเดียวกัน
เดี๋ยว อันนี้คืออันนี้
ความจริงก็บังเกิดขึ้นมาแล้วครับ
ยังไงคะ
ก็คือตอนนี้คือความจริงมันบังเกิดแล้ว
ค่ะ
ว่าสองคนเนี่ยนะมันไฟดวงเดียวกันดวงเดียวกัน
ไม่รู้อะไรบ้างเลย
ระหว่างเต๋านีออนกับไม้นีออน
นีออนมาจากไหน
นั่นเลยดิอ่ะหนูก็งง
เอามันขาวทั้งคู่เนาะ
อ๋อ
ผมแทน
แทนที่จะดำ
เต๋านีออนกับไม้ฮันนี่
ตอนนี้เราอยู่กับนักแสดงหลักทุกคนแล้วมีเทนเทนก็คือพี่ไม้
แล้วคือสภาพหน้าพี่ตอนตื่นนะ
เฮ้ยก็ดูดี
พี่เขาเสียงดังพี่ไม่ตื่น แล้วก็มี
พี่คิง
ใช่ก็มีพี่คิงก็คือพี่ Tao นะคะ แล้วก็พี่ออม ก็เป็นตะหลิวนั่นเอง พูดถึง character ของแต่ละคนหน่อยดีกว่า เริ่มจากพระเอกของเราก่อนเลย
ครับผมก็ในเรื่องเล่นเป็นเทนเทนนะครับผมนะฮะอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นเบนเทนนะครับคนละเรื่องกัน ในเรื่องเนี่ยเล่นเป็นเด็ก IQ 200 ซึ่งก็จะติดๆหน่อย แล้วก็น่าจะมาจากญี่ปุ่นเนาะ
เรื่องนี้ก็จะเป็นแบบเป็นพี่ไม้ในรูปแบบของแบบเย็นชาหน่อยๆปะ
ไม่ได้หน่อยนะเย็นชามากจนแบบว่าเอ๊ะ dialogue มีพูดบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คิงบ้างดีกว่าพี่ Tao
ครับ ก็บทคิงนี้ก็จะเป็นเพื่อนไม่ใช่ ที่เพิ่งเห็นไปเมื่อกี้ไม่ใช่นะฮะ ก็ จะเป็นเพื่อนสนิทของตาหลิวครับ แล้วก็จะเป็นเพื่อนที่แอบชอบตาหลิวมาตั้งแต่เด็กแล้วเป็นตาหลิวไม่ใช่เทนเทนเลยเป็นเด็กที่เรียนโง่มาก ก็เลยได้อยู่
ประเภทเดียวกัน
เป็นคนประเภทเดียวกันก็เลยได้อยู่ห้องบ๊วย แล้วก็พอมาเจอเทนเทนเนี่ยก็เลยแบบไม่ชอบ แต่หลังๆมาเริ่มชอบ เอ้ยไม่ใช่
อันนั้นชื่อจริงหรือ
ไม่ใช่ครับผมก็ประมาณเอ้ยโอ้ยขนลุกนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ
มาถึงนางเอกของเราดีกว่า พี่ออมค่ะตะหลิว
ออมก็เล่นเป็นตะหลิวนะคะตะหลิวก็คือจะแบบ character นี่คือตรงกันข้ามเลยกับเดนเทนนี่เขาฉลาดมากเราคือจะแบบงงมากไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยอะไรอย่างงี้อะไรนะค่ะก็คือจะเป็นคนแบบช้าๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันงั้นเดี๋ยวให้พี่ๆทุกคนพักผ่อนก่อนละกันเนาะพี่ Tao หลับไปนะคะ
รบกวนชาวบ้าน
ไม่รู้อะไรบ้างเลย
เสียใจ
นอนแล้ว
อยากดูน้ำซีนไหมคะ